บทที่ แปด ปู่ สองวันต่อมาครอบครัวแอนเดอร์สันนั่งรถไปที่ถนนชาว ซึ่งปู่และย่าของอัลเบิร์ตอาศัยอยู่ที่บ้านเลขที่ ยี่สิบเอ็ด ถนนชาว ครอบครัวแอนเดอร์สันใช้เวลากลับมาเยี่ยมผู้สูงอายุสองคนทุกปี ในช่วงวันหยุดฤดูร้อนอัลเบิร์ตจะอยู่ที่นี่ สองสาม วันเสมอ พ่อผมมาที่นี่เพื่อพบคุณ อัลเบิร์ตมานี่ให้ผมดูหน่อย ลุคเมินเฉยต่อลูกชายของเขาและเดินไปข้างหน้าเพื่อจ้องมองหลานชายของเขา เฮิร์บบอกว่าคุณได้รับจดหมายของฮอกแล้วหรือยัง เยี่ยมมากหากคุณมีสิ่งที่ต้องการซื้อคุณสามารถบอกฉันได้ อัญญประกาศคู่ พ่อฉันได้พาอัลเบิร์ตไปที่ตรอกไดแอกอนในลอนดอนเพื่อซื้อของบางอย่างแล้ว เขามองดูพ่อของเขาอย่างช่วยไม่ได้ คอหอยแล้วพูดว่า ฉันเอาของขวัญมาให้คุณ ฉันไม่ใช่เด็กฉันก็เลยอยากได้ของขวัญ ลุคเงยหน้าขึ้นมองลูกชายของเขา แล้วดึงมือเล็กๆของอัลเบิร์ตแล้วพูดว่า เข้าไปข้างในแล้วบอกฉันว่าคุณมีเวทมนต์อะไร ได้เรียนรู้แล้ว ลุคตื่นเต้นเหมือนเด็กมาหลายวันแล้ว ซานซ่าพูดกับเดอะเฮิร์บ เขาฉันไม่เคยบอกฉันเรื่องนี้มาก่อน ฉันเพิ่งรู้เรื่องนี้เมื่อไม่กี่วันก่อน เจอคุณมานานแล้วคิดถึงฉันไหม พี่ชายไม่ยอมให้ฉันจับไม้กายสิทธิ์เขาคอยระวังขโมยเสมอ เนียรายงานให้คุณยายของเธอทราบทันที เฮิร์บดูทอมอย่าปล่อยให้เขาหนีไปนะ เดซี่หยิบพัสดุในรถขึ้นมาและขอให้สามีของเธอยกกรงแมวขึ้น เพื่อที่ผู้ชายจะได้ไม่หายไปทันทีที่เขาออกจากกรง อัลเบิร์ตสามารถทำเวทมนต์ได้จริงหรือ ซานซาพบว่าสิ่งนี้น่าสนใจมากแต่เธอไม่คาดคิดว่าหลานชายของเธอจะเป็นพ่อมดในตำนานจริงๆ ใช่เขาสามารถทำให้ไม้กายสิทธิ์ส่องแสงได้ และเขาก็ฝึกฝนอย่างลับๆอยู่ในห้องของเขาทุกคืน เนียจับมือคุณยายของเธอและดูว่าอัลเบิร์ต เขายังบอกด้วยว่าถ้าฉันเอาไม้กายสิทธิ์ไป ฉันจะทำให้มันส่องแสงอย่างแน่นอน ระเบิดทั้งบ้าน แม่ไม่รู้สิไม้กายสิทธิ์นั่นอันตรายจริงๆขอบอก เฮิร์บเดินตามทั้งสองคนพร้อมกับเป้อุ้มแมว คุยกันเรื่องอยู่ในตรอกไดแอกอน เคยเห็นแล้ว อัลเบิร์ตคิดว่ามันอันตรายที่จะลองใช้เวทมนต์แบบสุ่ม เดซี่เสริมว่าเธอได้อ่านประวัติศาสตร์เวทมนต์ รู้บ้างว่าเกิดอะไรขึ้นในโลกเวทมนต์ และเข้าใจโลกเวทมนต์เพียงเล็กน้อย โอเคเดซี่สิ่งต่างๆไม่ได้เลวร้ายอย่างที่คิด เปล่าครับแม่จริงๆแล้วแม้แต่ในโลกเวทมนต์เด็กๆก็ไม่ได้รับอนุญาตให้ถือไม้กายสิทธิ์ง่ายๆเลย เดซี่อยู่ข้างอัลเบิร์ตโดยสิ้นเชิง ลูกชายของพวกเขาน่าเชื่อถือมาก คุณรู้ได้อย่างไร เฮิร์บถามอย่างสงสัย ถ้าอ่านหนังสือพวกนั้นหมดก็จะรู้ เดซี่มองสามีของเธออย่างตำหนิ คุณช่วยระวังอัลเบิร์ตให้มากกว่านี้ได้ไหม เขาเป็นลูกชายคนสำคัญของเรา ไม่ต้องกังวลอัลเบิร์ตไม่ต้องการให้เรากังวลตั้งแต่เขายังเด็ก เฮิร์บรู้จักนิสัยของลูกชายเขาเป็นอย่างดี อัลเบิร์ตทำให้ผู้คนปราศจากความกังวลอยู่เสมอ ถึงอย่างนั้นคุณควรระวังให้มากขึ้นเดซี่เข้ามาพร้อมพัสดุและปิดประตูตามหลังเธอ ทอมซึ่งถูกขังไว้ตลอดทางก็ถูกปล่อยออกจากกรงแมวและเริ่มวิ่งไปรอบๆซานซ่าและเดซี่ไปที่ห้องครัวเพื่อเตรียมของหวานและชาดำ ลุกกำลังฟังลูกชายและหลานชายคุยกันเรื่องตรอกไดแอกอน และทั้งสองคนก็ช่วยเหลือซึ่งกันแอและกันในส่วนที่ขาดหายไป ลุกรู้ดีว่ารูปเหมือนของพ่อมดสามารถขยับได้ และเขาก็รู้บางอย่างเกี่ยวกับดัมเบิลดอร์ที่เขานำมาด้วย ถูกใส่ในขวดแก้วขนาดใหญ่และวางไว้เพื่อแสดงในห้องนั่งเล่น ฉันยังเขียนจดหมายถึงดัมเบิลดอร์เพื่อถามว่าทำไมฉันถึงไม่ได้รับคำเชิญ หลายปีผ่านไปลูกาก็โล่งใจว่า เพราะว่าข้าพเจ้าร่ายมนต์ที่เรียกว่าสควิปไม่ได้ จึงถูกครอบครัวส่งข้าพเจ้าไปเมื่อข้าพเจ้าอายุได้สิบเอ็ดปี และมอบให้กับญาติห่างๆธรรมดาคนหนึ่งที่จะยกระดับ พวกเขาทำแบบนี้ได้ยังไง เฮิร์บสับสนและโกรธมากเขารู้สึกว่าครอบครัวพ่อของเขาไปไกลเกินไปแล้ว สควิปเป็นความอัปยศของครอบครัวพ่อมด ลุกพูดเบาๆ พวกเขาจะซ่อนความลับนี้ให้มากที่สุด และถึงกับแสร้งทำเป็นว่าไม่มีบุคคลนี้อยู่ ไม่เศร้าไม่เศร้า เนียปลอบใจ หลังจากผ่านไปหลายปีฉันก็เลิกสนใจเรื่องนี้และตัดการติดต่อกับครอบครัวที่นั่นโดยสิ้นเชิง ลุกอุ้มเนียขึ้นมาและวางเธอไว้บนตักของเขา และพูดด้วยรอยยิ้มว่า อย่างไรก็ตามการที่อัลเบิร์ตกลายเป็นพ่อมดนั้นเกินความคาดหมายของฉันเล็กน้อย ฉันยอมแพ้อย่างสิ้นเชิงเมื่อเฮิร์บไม่ได้รับคำเชิญ ในระหว่างการสนทนาอัลเบิร์ตได้แสดงเวทมนต์ใหม่ให้พวกเขาดู เช่นคาถาเรืองแสงคาถาซ่อมแซมคาถาทำความสะอาดและคาถาเปิดล็อกนี่คือเวทมนต์สี่ประการที่เขาเชี่ยวชาญอยู่ในปัจจุบัน นี่เป็นการขอบคุณจริงๆที่เขาอัปเกรดเป็นระดับสอง แม้ว่าเขาจะไม่มีทักษะในการฝึกฝนแต่ก็ค่อนข้างน่าแปลกใจที่เห็นถ้วยชาที่แตกร้าวได้รับการซ่อมแซมอย่างช้าๆและชาที่เทลงบนโต๊ะก็ถูกเช็ดให้แห้งโดยไม่มีการเตือนล่วงหน้า ฉันก็อยากได้เหมือนกัน เนียมองปู่ของเธออย่างตระการตาและบ่นเบาๆ ฉันอยากเรียนเวทมนต์ด้วยอัลเบิร์ตเจ้าเล่ห์เกินไป ลุกมองไปที่หลานชายของเขาและถามความคิดเห็นของเขา เขารู้ว่าอัลเบิร์ตก็มีความคิดเห็นของตัวเองและเขาจะไม่ตัดสินใจอะไรตามใจชอบ คุณทำได้เพียงสิ่งที่ฉันพูดเท่านั้น อัลเบิร์ตมองไปที่น้องสาวของเขา เขาอยากรู้ว่าเนียมีพรสวรรค์ด้านเวทมนต์หรือไม่ ฉันจะทำฉันสัญญา เนียพยักหน้าซ้ำๆเหมือนไก่จิกข้าว เธอตอบตกลงเร็วมากลืมไปซะว่าเธอไม่ฟังที่ฉันพูดด้วยซ้ำ อัลเบิร์ตจ้องไปที่น้องสาวของเขาและพูดอย่างจริงจัง ไม่ฉันกำลังฟังอย่างระมัดระวัง เนียรีบโต้กลับ อ่านให้ฉันฟังก่อนแสงเรืองแสงจะกระพริบ เรืองแสง เนียรีบท่องมันเธอรู้ว่ามันเป็นคาถา ท่องช้าๆอีกสองสามครั้งแล้วว่าจะอ่านไม่ผิด ไม่เช่นนั้นจะไม่มีใครรู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้น อัลเบิร์ตถามว่า ฉันจะให้คุณยืมไม้กายสิทธิ์ในภายหลัง อย่าจิ้มมันแบบสุ่ม อย่าชี้มันไปที่คนอื่น อย่าร่ายคาถาแบบสุ่ม และอย่าเสียอารมณ์แม้ว่าคุณจะใช้เวทมนต์ไม่ได้ก็ตาม รู้ เนียพูดอย่างไม่อดทนเล็กน้อย ฉันพูดอะไรไป จู่ๆอัลเบิร์ตก็ถาม อย่าเอาไม้กายสิทธิ์ไปอย่าอย่า เนียลืมสิ่งที่เธอพูดเธอทำหน้ามุ่ยและบอกนะว่า ฉันไม่ใช่คุณฉันจะจำอะไรมากมายขนาดนี้ได้ยังไง ถ้าเธอจำไม่ได้ฉันคงให้ไม้กายสิทธิ์เธอไม่ได้ อัลเบิร์ตพูดอย่างจริงจัง แต่ โอเคคุณกำลังพูดถึงมันอีกครั้งหนึ่ง เนียประนีประนอม เมื่อเห็นอัลเบิร์ตกินเนียจนตาย ครอบครัวแอนเดอร์สันทุกคนก็หัวเราะ เด็กๆมักจะชอบซุกซนและซุกซนและสถานการณ์ของเนียก็คล้ายกัน อย่างไรก็ตามอัลเบิร์ตก็มีวิธีจัดการมันเธอซน หลังจากที่เนียจำเขาได้อัลเบิร์ตส่งไม้กายสิทธิ์ให้เธอ เนียหยิบไม้กายสิทธิ์ออกมาอย่างตื่นเต้น แต่หลังจากที่อัลเบิร์ตจ้องมอง เธอก็สงบลงและท่องคาถาอย่าง เชื่อฟังมีสมาธิแล้วลองอีกครั้ง อัลเบิร์ตวางมือบนไหล่ของเนียแล้วพูดเบาๆ คาถาเรืองแสงเป็นหนึ่งในคาถาที่ง่ายที่สุด และหากใช้ไม่ได้ก็อาจหมายความว่าเนียอาจไม่มีความสามารถพอที่จะเป็นพ่อมดได้ ลูมอดแฟลช เนียพยายามอีกหลายครั้งแต่ก็ไม่สำเร็จ คุณวิตกกังวลอย่าวิตกกังวลยิ่งวิตกกังวลก็ยิ่งล้มเหลวได้ง่ายขึ้น อัลเบิร์ตจับผมของน้องสาวแล้วหันหน้าไปมองปู่ของเขา ลุกส่ายหัวใส่เขาและอัลเบิร์ตก็รู้ดีว่ามันหมายถึงอะไร ฉันไม่มีความสามารถพอที่จะเป็นพ่อมดเหรอ เนียร้องไห้ด้วยใบหน้าเศร้าๆ ฉันก็ไม่รู้เหมือนกัน อัลเบิร์ตปลอบใจ อาจเป็นเพราะคุณยังเด็กและห่วงใย มันน่ารำคาญอัลเบิร์ตชอบโกหกคนอื่นเสมอฉันคงไม่มีความสามารถพอที่จะเป็นพ่อมดได้ ทิ้งไม้กายสิทธิ์แล้ววิ่งหนีไป อัลเบิร์ตหยิบไม้กายสิทธิ์ขึ้นมาด้วยท่าทีสิ้นหวัง มองไปยังทิศทางที่เนียวิ่งหนีไป และเตรียมจะตามทัน เด็กมีปัญหา ฉันจะไปหาเนีย ลุกลุกขึ้นแล้วเดินไปหาหลานสาวของเขา เขาเข้าใจอารมณ์ปัจจุบันของเนีย